คนเกิดวันพุธกลางวันได้ไพ่ ราชินีเหรียญสามดาบ Justice The World ราชินีถ้วย ช่วงนี้ครับ การงานจะแข่งกับเวลาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอิทธิพลของไพ่สามดาบ แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือแม้กระทั่งคนอายุน้อย ผิวขาว ผอมบางช่วยเหลือในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องของการเงินครับ มีคนโอนเงินให้ตลอดทั้งวัน จะหยิบจะจับจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนของมือหนึ่งมือสองอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอุปกรณ์สิ่งต่างทางด้านการเกษตร หรือแม้กระทั่งการซื้อขายจะมีค่านายหน้าสิ่งต่าง BA น้อง การค้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าวันนี้วันมาฆบูชาทำทุกสิ่งทุกอย่างการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงการไปซื้ออุดหนุนน้องๆ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เตรียมรับมือให้ดี คนที่เป็นการค้าขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศจะได้ดีครับ มีโชคมีลาภครับ ดวงดีกับ 3 ตัวท้าย หมายเลขบัตรประชาชนให้โชค ในเรื่องของความรักครับ คนโสดจะดีมากครับ พบรักกับชาวต่างชาติที่เป็นคนในเครื่องแบบ เพราะฉะนั้นใครที่มีสายฝอ สายขอ สายรอ สายจอ เตรียมตัวเลยนะครับ ฝึก speak อังกฤษหรือว่า speak ภาษาตามที่แต่ละคนชอบเลย คนมีครอบครัวแล้วครับ มีโอกาสไปทำบุญครับ วันนี้เป็นวัน บุญวันกุศลเวียนเทียน ใส่บาตรตอนเช้านะครับ มีความสุขทำสิ่งต่างที่ดีพาครอบครัวนะครับ ไปเจริญความสุขทางด้านธรรม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะดีมาก สุขภาพครับต้องระวังฝุ่นนะครับ PM 2.5 เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เจ็บคอมีเสมหะ ต้องระวังสวมหน้ากากอนามัยให้ดี แล้วก็